สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ วันนี้เราจะไปไหนกันลูก
จะไปซื้อโรลเลอร์เบลด
<laughs> เราจะเล่นเป็นเหรอ เล่นเป็นไหม
ล้มก็ล้มไปเลยค่ะ
ล้มก็ล้มไปเลยนะคะ
ถ้าซีเล่นแม่ก็จะวิ่ง
ปล่อยให้เจ็บเลยค่ะ
เพราะว่าคลิปนี้นี่ถ่ายเป็นเดือนเนี่ยดูด้วยเนี่ย กว่าจะเล่นเป็นเนี่ย โอเค เราไปซื้อที่ไหนกันรู้ปะ
โลตัส
โอเค ไปกันเลยไหม
ไปกันเลย
ไปกันเลย ไปกันเลย ตอนนี้ก็อยู่ตรง แผนก เครื่องกีฬาแล้วนะครับ รอน้องซีมาดูกำลังเดินมากับแม่นะ
ถ้าล้มล่ะ ถ้าล้มล่ะ ถ้าล้มแล้วก็ ซื้อ
ล้มก็เจ็บไง
ล้มจะเจ็บก็ไม่เป็นไรก็ใส่หมวกกันน็อกดิไม่รู้เหรอเจ้าของน้องมันมีไซส์เล็กไหมอ่ะ
จะเอาหรือเปล่าเนี่ย
พ่อมันมีไซส์เล็กหรือเปล่า
ไม่รู้
จะรู้หรือเปล่าว่ามันมีไซส์เล็ก มาเล่นโรลเลอร์เบลดจ้ะ โอ๊ย โอ๊ย บ้านบาร์นี่จังก็ได้
โอเค ดูนะคะ เราแต่เวลาก้าวค่ะ ให้ยกเท้าปลายเท้าเฉียงออกเท้าอย่าชิดนะคะ ต้องห่างกันค่ะ
แต่เวลาเล่นจริงก็คนละเรื่องอยู่ดี
ไม่แต่คือมันฝึกก่อนไง มันฝึกตรงนั้นก่อนไง ลองดูดิถ้าลองเอาเปรียบเทียบระหว่าง
เอ้ย
แต่ที่บ้านเราไม่มีแบบนี้นะลูก ที่บ้านเราไม่มีพื้นแบบนี้นะ
เออเออ
ดูพี่เขาเล่นนะ
ทำเป็นรูปตัววีครับ แล้วก็เท้าชิดกับตรงกับไหล่ครับผม แล้วก็ผลักเท้าออกจากกัน พอมันอาปุ๊บยกมาวาง
พอมันจะอ้าหนูรีบยกแล้วก็วาง
ยกมาวางสลับข้างไปครับขวาซ้ายยกมาวาง
แล้วก็เอนตามขา เต้น
นี่มัน
มา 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 มา
ไม่ไหวเลย เมียพี่ตะนอมอ่ะ พี่มาตรงนั้น เสร็จแล้ว
โอ้โห
พยายาม
แป๊บนึง
พ่ออย่าจับตัวหนูนะ
โอเค โอ้โห สู้ไม่สู้
สู้
สู้สู้มา
อุ้ยขยับมือไม่ได้แข็งกระแข็ง
เอาแล้ว โอ้
พื้นที่ว่างไม่เหมือนพื้นที่
ลองย่อ
เหมือนที่วินจะบอก
เนี่ยทำยึกยึกอย่างนี้มันหน้าคว่ำ
อย่าทำอย่างนี้นะอย่างนี้อย่าทำ
เออ
ครูฝึกเขาบอกอย่าทำ
เออค่อยๆไปค่อยๆเดินหัดเดินก่อน เออหัดเดินนิดๆหน่อยๆเออ
ถ้าเดินไม่เป็นก็ไปเดิน
เนี่ย ระวังหน้าจะมากระแทก
โอ้ย
ไม่เจ็บ
ไม่เจ็บนะ
หน้าจะกระแทกโต๊ะ ได้เวลา ทำเลย โยกโยก
นี่เราจะไป นี่เราจะมาทำอะไรกันลูก
มาอะไรก็ได้ค่ะ
เรามาเล่นโรลเลอร์เบลดแล้วก็พาแม่มาวิ่งด้วยเนาะ
แต่หนูอยากเล่นแบบ
เล่นน้ำก็เดี๋ยวมาใหม่นะแต่วันนี้เรามาเล่นโรลเลอร์เบลดกันเนาะ
ลุงต่อวิ่งไปนู่นแล้ว
เก่งนะเนี่ยอย่าล้มอย่าล้มจะ ค่อยๆมาเรื่อยๆ
อย่าไปพักกินไอติมด้วยค่ะ อันนี้หนูเดินซิกแซก
เก่งมากเก่งมาก
หนูเจอแม่อย่างบาลีเลย ไม่อยากแม่จริงแล้ว
One more time。我们一起学猫叫，一起喵喵喵喵喵，在你面前撒个娇，哎呦喵喵喵喵喵，我的心脏蹦蹦跳，迷恋上你的坏笑，你不说爱我，我就喵喵喵。
每天都需要你的拥抱，珍惜在一起的每分每秒。你对我多重要，我想你比我更知道，你就是我的女主角。有时候我懒得像只猫，脾气不好时又张牙舞爪。你总是温柔的，能把我的心融化掉。我想要当你的小猫猫。我们一起学猫叫，一起喵喵喵喵喵，在你面前撒个娇，哎呦喵喵喵喵喵，我的心脏蹦蹦跳，迷恋上你的坏笑，你不说爱我，我就喵喵喵。我们一起学猫叫，一起喵喵喵喵喵，我要穿你的外套，闻你身上的味道，想要变成你的猫，赖在你怀里睡着，每天都贪恋着你的好。谢谢亲们的游侠，谢谢金门随心，谢谢啥都有的棒棒哒，谢谢豆儿一个小。